สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ถนน226นะครับช่วงห้วยขะยุงนะครับ ขาเข้าจังหวัดศรีสะเกษครับนี่เราจะเห็น ป้ายเข้าจังหวัดศรีสะเกษแล้วนะครับ ฝนตกหนักมากนะครับโอ้โหพี่น้องที่ ตากข้าวไว้นะครับ หนักมากนะครับนี่เหมือนกับน้ำนองในทุ่งนาเลยนะครับตกหนักขนาดนี้นะครับ บ่าย 3:30 นะครับบนถนน226ครับทางหลวง หมายเลข226นะครับ มุ่งหน้ากันทรมนะครับตอนนี้ บริเวณความกว้างไม่แน่ใจว่าจะกว้างขนาดไหนนะครับแต่ว่า ผมออกมาจากช่วงห้วยขะยุงนี้คือหนักนะครับ ครับเข้าเขตจังหวัดศรีสะเกษบ่าย 3:30 นะครับที่กำลังเดินทางอยู่ตอนนี้นะครับ กำลังจะ ขึ้นสะพานช่วงหนองบัวชัยวานนะครับช่วงนี้ โอ้ คนที่ตากข้าวนะครับช่วงนี้ต้อง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะมีฝนถึงวันที่ 26 นะครับดูจากพยากรณ์อากาศทั้งสัปดาห์เลย แล้วก็เตรียมผ้าใบไว้ คลุมข้าวไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ระหว่างทางที่ออกมาจากห้วยขะยุงนี่ก็เห็นหนูเก็บข้าวกัน แบบ เร่งด่วนเลยนะครับเพราะว่าฝนมันเทลงมาเลยนะครับ นี่จะขึ้นสะพานนะครับช่วงข้ามทางรถไฟหนองบัวชัยวานนะครับ ขาเข้าจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตกหนักเป็นบริเวณกว้างอยู่นะครับ วิ่งออกมาหลายกิโลแล้วก็ยังหนักนะครับ ก็ครึ้มทั้งวันนะครับวันนี้ ก็เก็บ สภาพอากาศของวันนี้มาฝากนะครับใครจะตากข้าวก็ หรือว่าเดินทางก็ระมัดระวังนะครับช่วงนี้ ฟ้าครึ้มมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ลงเต็มที่เลย นะครับตอนนี้เราอยู่ในเขตของอำเภอกันทรารมย์นะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ดูว่าฝนจะถึงช่วงไหนนะครับ ระหว่าง ตำบลห้วยขะยุงนะครับอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบนะครับ ถึงอำเภอกันทรารมย์นะครับ นี่ก็เริ่มซาแล้วนะครับ นี่คือแยกกันทรารมย์นะครับพอเข้าตัวกันทรารมย์ ก็หนักมาอีกช่วงหนึ่งนะครับ เลยกันทรารมย์มาประมาณ 2-3 กิโลเมตรก็หายแล้วนะครับซาซาแล้ว วันนี้ก็เป็นบรรยากาศการเดินทางนะครับก็ได้เห็นสภาพอากาศ ของฝนฟ้าอากาศที่นี่นะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ